โอเคครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันอีกเช่นเคย อยู่กับผม GUYWALKER และนี่คือรายการจับสัตว์ A ถึง Z The Series นะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปทำความรู้จักกับไดโนเสาร์ทั้งหมดในเกม Ark Survival Evolved นะฮะโดยเรียงตามชื่อนะครับตั้งแต่ A ถึง Z ตัวแรกยันตัวสุดท้ายเลยและสัตว์ที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักในวันนี้นะครับน้องมีชื่อว่าเจ้า Ammonite นั่นเองครับ โอเคครับซึ่งเจ้า Ammonite เนี่ยเป็นสัตว์ทะเลขนาดเล็กนะครับมีกระดองที่ค่อนข้างจะแข็งแรงเลยแล้วก็มีหนวดยิบยับยิบยับเหมือนปลาหมึกเลยนะครับผมซึ่งถิ่นอาศัยของเจ้า Ammonite นะครับก็จะอยู่ตามก้นทะเลเลยเนาะรอบๆเกาะนะครับหาไม่ยากนะครับผมหรือถ้าอยากจะเจอจริงๆเข้าไปใน dungeon ใต้ทะเลก็จะพบเจอน้องไม่ยากครับผมในวันนี้นะครับผมไม่ได้พาคุณผู้ชมมาจับเจ้า Ammonite แต่อย่างใดนะครับเนื่องจากน้องเนี่ยไม่สามารถทำให้เชื่องได้นั่นเอง เอ้าแล้วอย่างนี้น้องมีความสามารถอะไรเนี่ยสนใจบ้างล่ะถ้าเราไม่สามารถ tame น้องได้ใช่ไหมก่อนอื่นเลยนะครับน้องเป็นสัตว์ที่รักสงบนะครับน้องจะไม่ทำการโจมตีต่อใครใดๆทั้งสิ้นนะครับสิ่งที่น้องจะทำอย่างเดียวก็คือการปล่อยเมือกเขียวๆออกมานะครับเวลาถูกโจมตีอ่ะเดี๋ยวผมจะลองตีน้องดู อ่ะปุ๊บ เวลาน้องโดนโจมตีนะครับน้องก็จะปล่อยเมือกเขียวๆออกมาแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะติดสถานะเร้งนะครับซึ่งถ้าคุณผู้ชมสังเกตจากมุมล่างขวาเห็นไหมมีรูปดวงกระตานะครับ สถานะอันนี้นะครับจะทำให้สัตว์ที่อยู่บริเวณใกล้ๆนะครับเข้ามาลุมถึงเราแบบไม่ทราบสาเหตุนะครับเรียกได้ว่าเออมันเป็นการปล่อยพิษทำให้ตัวของเราเนี้ยอร่อยน่าทานนั่นเอง เอาเป็นว่าพิษนี้นะครับจะอยู่ถึงเอ่อหกสิบวิเลยทีเดียวหรือก็คือหนึ่งนาทีเนาะซึ่งเจ้า Ammonite นะครับมันจะไม่โจมตีเนาะอย่างที่บอกมันจะปล่อยพิษอย่างเดียวนะครับน้องนะครับจะปล่อยพิษก็ต่อเมื่อน้องรู้สึกว่าตัวเองไม่ปลอดภัยนะครับอย่างเช่นถ้าผมเข้าไปใกล้ๆนะครับน้องก็จะทำการปล่อยพิษออกมาทันทีเลยอันนี้น่าจะติด cooldown อยู่นะเดี๋ยวลองไปดูตัวนู้นนะครับ เมื่อกี้มันเพิ่งปล่อยออกมาเนาะอ่ะไม่เป็นไรนะครับเอาเป็นว่าเจ้า Ammonite เนี่ยมันจะปล่อยพิษออกมาถ้าเกิดเราเข้าไปใกล้ๆมันนะครับ แล้วอย่างที่สองเลยถ้าเราไปตีมันมันก็จะปล่อยเมือกเขียวๆออกมาเช่นกันอีกสักทีหนึ่งอ่ะ อันนี้คือแม่งเราตีเมื่อไหร่ก็ปล่อยมาได้เมื่อนั้นเลยนะครับถามว่าประโยชน์ของน้องมีหรือเปล่าประโยชน์ของน้องก็มีอยู่บ้างนะครับหากเราเออได้ฆ่าเจ้า Ammonite ลงอ่ะผมฆ่าเจ้า Ammonite ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ ประโยชน์ของน้องเนี่ยจะอยู่ที่ item ที่ drop ออกมาจากตัวน้องเองนะครับ ผมจะลองเคาะศพน้องดูเห็นไหม สิ่งที่ผมได้มาเลยนะครับมีอะไรบ้างไปดูกันก่อน โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงปลาไหลปลาไหล เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขึ้นไปอธิบายต่อข้างบนละกันนะครับในทะเลนี่โอ้ปลามันเยอะเกิน โอเคครับอย่างที่บอกเลยเจ้า Ammonite เนี่ยเราไม่สามารถทำให้เชื่องได้นะครับเพราะฉะนั้นประโยชน์ของน้องนะครับก็จะมาจากไอเทมที่ drop ออกมาจากตัวน้องนั่นเองนะครับซึ่งของที่ drop จากน้องนะครับก็จะมีตั้งแต่ silica pearl นะครับหรือว่าไข่มุกขาวเนาะ black pearl ไข่มุกดำอ้อยนะครับแล้วก็คิตินตามด้วย raw meat ที่เป็นเนื้อธรรมดานะครับและอย่างสุดท้ายก็จะเป็น Ammonite bile นะครับซึ่งจะเป็นพิษเนาะซึ่งพิษตัวนี้เนี่ยเราจะเอามา craft เป็น pheromone dart นะครับซึ่ง pheromone dart เนี่ยมันก็จะเป็นลูกกระสุนเนาะเวลาเรายิงออกไปนะครับไม่ว่าจะโดนสิ่งมีชีวิตตัวไหนนะครับสิ่งมีชีวิตตัวนั้นนะครับก็จะติดสถานะเหมือนตอนที่เราติดเมือกเขียวๆจากตัวน้อง Ammonite เลยนะครับ โอเคเผื่อคุณผู้ชมนึกภาพไม่ออกนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตกับเจ้าดีโลตัวนี้ดูละกันนะตอนนี้ผมได้เตรียมกระสุน pheromone dart มาแล้วนะครับแล้วก็เตรียมปืน Long Neck Rifle นะครับแล้วได้ทำการ reload กระสุนเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมจะลองยิงเจ้าพิษฟีโรโมนใส่ดีโลตัวนี้ดูนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องล่อไปใกล้ๆไดโนเสาร์ตัวอื่นก่อนดีกว่าเนาะ มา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 ถ้าอยู่ไกลเกินไปเดี๋ยวมันไม่ได้กลิ่นฟีโรโมนนะครับอ่ะตรงนี้มีเอ่อพวกเล็บยาว มีพวกบลาบลาอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวลองยิงเลยละกันเนี่ยปังเขาให้ เป็นยังไงตอนนี้โอ้โห ทุกๆตัวนะครับวิ่งมาลุมถึงเจ้าดิโลแม้แต่แม้แต่นกปากแหลมเองนี่ครับแม้แต่หมูที่บอกว่าขี้ขลาดดูดิ มากันหมดเลย โอ้โห หากใครยังนึกภาพไม่ออกนี่ครับก็ลองนึกถึงดอกไม้เลนะครับถ้าคนที่เคยกินดอกไม้เลก็น่าจะเข้าใจเนาะสถานะมันก็คล้ายๆกันเลยนะครับ โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Ammonite นี่ครับสัตว์ทะเลน่ารักตัวน้อยตะมุตะมิถึงแม้ว่าจะจับไม่ได้แต่ก็พอมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับเอาเป็นว่าผมขอปิดรายการจับสัตว์ A ถึง Z The Series อี พี ที่สี่แต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเสร็จแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมสำหรับ อี พี หน้านั้นผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับน้องตัวไหนนะครับก็รอติดตามกันได้เลยส่วนวันนี้นั้นผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกัน อี พี ถัดไป สวัสดีครับ